ท่องเที่ยวนะครับแห่ขึ้นดอยอินทนนท์สัมผัสอากาศหนาวพร้อมชมทะเลหมอกอุณหภูมิเช้านี้อยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสครับ นักท่องเที่ยวหลายพันคนครับขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยเฉพาะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานครับเขาก็ไปยืนรอพระอาทิตย์ขึ้นกันตั้งแต่เช้ามืดจนเต็มแนวถนนเลยนะครับซึ่งวันนี้มีคลื่นทะเลหมอกเคลื่อนตัวอย่างสวยงามครับและก็ยังมีแสงสีทองพาดผ่านขณะพระอาทิตย์กำลังจะพ้นขอบฟ้านะครับนักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้นแล้วก็พากันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย
เป็นภาพความสวยงามจริงๆนะคะ ซึ่งเช้าวันนี้บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานกิโลเมตรที่ 42 ค่ะ บริเวณยอดดอยจุดสูงสุดอุณหภูมิ 6 องศาเซลเซียสทำให้มีสภาพอากาศหนาวเย็น นักท่องเที่ยวเตรียมตัวมาล่วงหน้าค่ะ สวมใส่เสื้อกันหนาวอย่างเต็มที่ โดยเมื่อวานนี้แม้ว่าจะเป็นวันธรรมดา แต่ว่านักท่องเที่ยวยังมากถึง 3,990 คนค่ะ มีเงินรายได้จากการเข้าชมมากกว่า 500,000 บาท ประกอบกับช่วงนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้มีหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะ รวมถึงการรับปริญญาบัตรของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏในภาคเหนือด้วยค่ะก็ค่อนข้างคึกคัก
ครับโอ้โห
แล้วก็รถค่อนข้างติด เดินทางไปเส้นทางไหนต้องใจเย็นๆ
ครับ
มีน้ำใจให้กันระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ระมัดระวังนะ ครับและ